สามครับแม่ยกนี้สำคัญแล้วนะครับ เกมเดือด สู้ศึกครับตอนนี้เสือใหญ่ หลังจากที่โดนขวางหน้าดันแทงเข้าไปครับเสียหลัก ลุกขึ้นมาครับเสือใหญ่ มาทีมกำลังดวงกำลังมานะครับเสียชายสุโขทัยพัชนินมีจันทร์มาตอนนี้ค่ายชอห้าพยัคฆ์ ติดท็อปสิบนะครับโอ้ย้
โอ
โดนปัดศอกขวาไปก่อนครับโอ้โหแต่กรรมการนับแล้วครับ
ย แม่ต้องนับแล้วครับถูกต้องนะครับลูกนี้ โดนศอกปักเข้าไปนะครับเสือใหญ่เป๋เลยครับเข่าแตะพื้น แม่เหมือนจะมียาฉีดมาด้วยครับบนล็อกนี่สามกำปั้นให้เสือใหญ่นะครับช่วงพักยกให้น้ำเอาแล้วครับ ต้องเดินเร็วๆครับเสือใหญ่อย่าไปต่อยหน้าครับต่อยหน้านี่ต่อยไม่โดนครับ นี่ครับเดชฤทธิ์แกมีแข้งมีศอกปักนะครับ ต้องทำตัวเป็นรถสปอร์ตครับเสือใหญ่เอา ลำตัวได้ไหมเข้าถึงไหมแม่ไปต่อยหน้าอีกแล้วครับ โอ้โดนอะไรระยะหลังนี่แม่สะดุ้งเหมือนกันครับเสือใหญ่คุณพิเชษ
ครับ
ก็
สภาพร่างกาย
แกใช้ร่างกายแกเยอะนะครับ
อ่านี่ประเภท
ความศึกมา
พันบูครับนะครับ โดนนับไปแล้วครับเสือใหญ่โดนซ้ายมีสะดุ้งอีกเอ้า แต่ว่ากำปั้น ยังไว้ใจได้อยู่นะครับ
อ่ายังสู้ยังสู้
อ่ากองเชียร์ก็บอกว่า
แพ้ชนะไม่รู้
ขอให้โดนขอให้โดนทำนองนั้นครับแต่มันยังไม่โดนครับไปโดนเขาก่อน ร่วงเลยครับเสือใหญ่ นะครับอ่ะขยับมาเอาไงดีโอ้โหเดริสมีขวาลากเต้าจับวืดอืม หวาดเสียวมากครับจังหวะการออกหมัดของเสือใหญ่
แม่ช้ากว่านะครับเสือใหญ่ เก่งแล้วนะครับมาขอหมัดเดียวครับตอนนี้ เอาแค่ได้อาการ ตีตื้นขึ้นมาก่อน ปะโดนครับอ้าวต่อยต่อยขวาครับโอ้ย
เดชฤทธิ์ก็อาการไม่ดีนะครับโดนเนี่ยต่อยไม่โดนเท่านั้นเองครับ
อ่ะต่อยหนึ่งสองครับแม่โดนไปขว้างไปนะครับ
เออ เอาครับ
แม่โดนแค่แขนนะครับยังไม่โดนหมัดตรงๆ
โดนฮุกซ้ายนี่เดชฤทธิ์ก็สะดุ้งหลายรอบนะครับแต่ว่าอยู่ที่เสือใหญ่แล้วครับจะปรุงแต่งยังไงเองครับอ้าวอ้าวนี่ครับนี่ครับ
โอ้ยเนี่ยครับ
มีอาการเป๋ๆเดชฤทธิ์โดนตบซ้ายเข้าไป ไม่ปะทะด้วยครับเดชฤทธิ์ ตีหัวเข้าบ้านแล้ว มาจังหวะฮุกซ้ายเวลาโดนนี่เดชฤทธิ์มีสะดุ้งนะครับ
อ่ะนี่ครับเก่งแน่นเลยที่หูนะครับอัปเปอร์คัตซ้าย จังหวะนี้ครับเดชฤทธิ์ครับขวางหน้านะครับดันแทง มาเสือใหญ่ตอนนี้ต้องเน้นหมัดเดียวครับ คำเป้าให้เจอเล็งเล็งตรงเป้านะครับเล็งเข้าไป ในช่วงท้ายเกมครับ
ใช้ ตอนนี้ เดริสใช้แผนตีหัวเข้าบ้านแล้วครับ ได้นับแล้วไม่ปะทะด้วยนะครับคอย เจาะขวาล่างครับแล้วก็มีฮุกซ้ายมีบวกศอกด้วยครับแต่ว่าต้องระวังเสือใหญ่นี่ก็ ต่อยทีไรก็เสียวเมื่อนั้นแหละครับ
นะนอกจากตบซ้ายแล้วขวาต้องไปด้วยครับมีทั้งหงายทั้งงัดนะครับ หมัดเดียวนี้ยังไม่พอครับ นับยกที่ผ่านมาต้นยกเอาเดี๋ยวดูครับ สิบวินาทีอ้าวโดนอีกแล้วครับเสือใหญ่เอาแลกเลยครับแลกเลย แม่โดนก็สั่นเหมือนกันครับเสือใหญ่ โอ้โห
หมดยกที่สามครับ
ไม่ต้องคิดอะไรเยอะครับใกล้ๆเลยครับเพราะว่าตัวเองโดนนับด้วยก็หวดไปหวดมาเวียงไปเวียงมายังพอมีโอกาสนะครับ ยกสี่โอ้โหชาวต่างชาติ ทะลักมาเลยครับ มาแบบทีม heavy metal ทั้งนั้นเลยครับเดินเข้ามา อ่าครับสร้างสรรค์เอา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 แล้วครับเอาแล้วครับโดนนะครับไม่ใช่ไม่โดนครับ โดนอ้อแม่ถอยหลังหกล้มเองครับขามันพันกันครับ เอาแล้วครับยังมุ่งมั่นอยู่นะครับเสือใหญ่ลุยแล้ว
มา
ไม่มีอะไรจะเสียครับ เวียงไปเวียงมามีโอกาสครับถ้าไม่เวียงนี่หมดสิทธิ์ครับคุณเป๊กกี้
มาจังหวะ สาวไปสาวมานะครับดูครับ ยังไม่โดนจุดโฟกัสนะครับเล็งตรงเป้า ขอให้เข้าตรงจุดนะครับ ขอให้โดนนะว่าอย่างนั้นนะครับขอให้โดน หมัดนี่มีลุ้นนะครับ ก็อยากให้นักมวยนะครับ มีโอกาส นี่ครับ โดนนับแปดไปยกสาม พยายามจะเร่งเอาคืนครับเสือใหญ่ แต่ว่าจังหวะของเดชฤทธิ์นี่คุมเกมหมดเลยทีเดียวนะครับก็ข่าวประชาสัมพันธ์นะครับศึกมวยตังดังทั่วโลก
ครับ
เทิดพระเกียรติสิบสองสิงหามหาราชินีนะครับที่สนามมวยตังทุ่งแจ้งอำเภอเมืองจังหวัดตรังนะครับวันที่สิบเอ็ดสิงหาคมนะครับศุกร์ที่สิบเอ็ดสิงหาคมนะครับก็มวยตังดังทั่วโลกเฉลิมพระเกียรติสิบสองสิงหามหาราชินีครับ
พลอยวิทยา ชกเป็นคู่เอกของรายการนะครับยอดทองไทย ครับ แฟนๆก็อดใจรอชมนะครับ มวยตรังดังทั่วโลก บนเวทีครับนักชกจากแดนใต้ครับเดริส แหมได้นับแล้วก็ชกดูสบายขึ้นนะครับคอยระวังหมัดระวังศอก เสือใหญ่นี่เกรงมาครับฮุกซ้ายต่อยท้องต่อยท้องต่อยท้องไปก่อนครับฟันฟัน งัดฟันไม่ได้ครับ เจอลูกเก่าครับเดริสนี่ ล็อกแน่นเลยครับแล้วก็ผลักออก
อ่ะ ต้องล็อกแน่นๆนะครับเพราะว่าโดนฮุกซ้ายก็มีวูบวาบเหมือนกันนะครับ อืม พยายามตัดฮุกซ้ายต่อยขวาลำตัวแต่ว่าโดนล็อกเอาไว้ครับ เดชฤทธิ์ก็เหลือบดูเวลาไปเรื่อยครับอ่าครับยกการสูงๆ อยู่ที่เสือใหญ่แล้วครับ ได้ไม่ได้โดนไม่โดนได้ไม่ได้โดนไม่โดนไม่ต้องง้างแล้วครับง้างไม่ได้ครับ ง้างแล้วมีเวลาครับโดนรวบอีกแล้ว
มาในช่วงท้ายนะครับ วันนี้เดชฤทธิ์นี่ก็ ทำการบ้านมาดีนะครับปิดเกม มาทีมงานของ หอยหวานโคราชนะครับ วันนี้มาได้ ประชาสัมพันธ์ของเรานะครับนิสารัตน์คงพูน
เอาเอาเอาแม่
อ่ะตอนนี้ไปอยู่ตรงมุมนะครับคอยลุ้นเชียร์อยู่
เสือใหญ่ชอห้าพยัคฆ์แล้วครับจะทำยังไงครับ ต่อยเดินหรือเปล่า มาเดชฤทธิ์ก็ วนไปเรื่อยๆครับยกการไว้สูงๆครับอ้าวโดนฮุกซ้ายนะครับโดนฮุกขวาครับก็ต้องขวาคอครับเดชฤทธิ์ อ้าวดันออกครับเสือใหญ่ดันออกแม่เดชฤทธิ์ก็ล็อกเอาไว้แน่นๆครับ ลูกศิษย์ของพี่ประพิษเตละกุลนะครับกางเกงสีน้ำเงิน เดชฤทธิ์ต่อยต่อยต่อยแม่ไม่โดนครับ เดชฤทธิ์ก็มีศอกตั้งไว้เตะต้นขาตบซ้ายตบขวาโอ้ยมีวูบวาบนะครับนี่ครับขนาดโดนท่อนแขนนะครับเสือใหญ่ก็ใส่ทั้งตัวแล้วครับอ้าว เวลาที่เหลือสามนาทีคุณพิเชษฐ์
พยายามจะเผด็จศึกให้ได้ครับเสือใหญ่โดนนับยกสาม ต้องบอกว่าเป็นรองเยอะเลยครับฉะนั้นต้องน็อก น็อกหรือนับครับเอา ยังมีลุ้นอยู่ครับโอ้แต่ว่าเดริสดูครับยกกาสูงครับ ป้องกันตัวรัดกุมเลยครับ ไม่ยอมให้เพลียงพล้ำครับ นี่ครับเกาะไว้ครับแล้วก็เผาเวลาไปด้วยครับ เวลานับถอยหลังเหลืออีกเกือบเกือบสองนาที เสือใหญ่ ไม่มีอะไรจะเสียครับโดนนับไปแล้วต้องน็อกป้องป้อง ไม่ถึงครับมันเจอลูกเก่าครับ มาเล่นนอกใหม่
มากาดกาดไม่ตกเลยนะครับเดชฤทธิ์ มาโอ้โหสวมหมวกกันน็อกแน่นครับเกาะไว้ครับ ตอนนี้ไม่พยายามให้ เสือใหญ่เปิดเกมที่ตัวเองถนัด เอาในช่วงของนาทีสุดท้ายแล้วนะครับควงกำปั้นเข้าไปเลยทีเดียวเอาควงเข้าไปแหมหมุนติ้วหมุนเข้าไปเอาจ้องแล้วดูครับมายังไม่ได้ต่อยนะครับ มาโดนเกาะไว้ก่อนนะ
อ่ะไปไหนไปด้วยนะครับทางด้านของเสือใหญ่พยายามจะไล่นะครับ แต่ว่าจะต้านไหวหรือเปล่าจะต้านจะหาตัวเจอหรือเปล่าครับ นิดเดียวครับอีกนิดเดียวห้าสิบเจ็ดวินาที อืมผลักให้ล้มไปเลยครับ กรรมการจีรศิลป์จับงัดออกมานะครับ
ออกหมัดก็ยังมีเสียวอยู่เหมือนกันครับ ยังได้ลุ้นได้เสียวเขี่ยล่างออกข้างครับไม่เอาแล้วครับไม่ปะทะด้วยครับ ใช้พื้นที่ให้เป็นประโยชน์แล้วครับ กาสูงครับคอยบล็อกไว้ครับ แม่รุ่นนี้นี่คงไม่พลาดง่ายๆนะครับ โอกาสพลาดมีครับแต่ว่าคงจะไม่พลาดครับตอนนี้เดริส ยกกาสูงมากครับตอนนี้ป้องกันเขี่ยล่างไว้ ดึงออกครับ เสือใหญ่อีกชุดหนึ่ง ปั้งไม่ได้ หายไปอีกประมาณห้าวิครับ น่แยกออกมาก็คงจะหมดยกพอดีแล้วครับ ครบห้ายกครับ
ขณะที่พี่พุทธนะครับมาก็ไม่เป็นไรนะครับ มาชนะสี่วินแล้วคืนไปหนึ่งวินไม่เป็นไรยังเหลืออยู่ยังเหลืออยู่กรรมการครับชูมือให้ เดชฤทธิ์ ป.เตระกุลเป็นฝ่ายชนะคะแนนไปนะครับ